มีคนมากมายต้องการจะอยู่ฉันเพราะสิ่งที่เขาฝันมันไม่ใช่ว่า แต่ถึงมือไม่พาในยัง
ราน้
แต่คิดดูดีแต่คิดดูดีอยู่ฉันฉันฉันไม่อาจจะ
สูงแค่ไหน
แค่ไหนก็ไปเธอ ไม่มีคำว่าสู้ หัวใจจะใจเธอ จะหนาวเหน็บหนาวเพียงไหน จะฝ่าไป เป็น
เป็น
ไฟ จะฝ่าไปจะหนาวเหน็บหนาวเพียงไหนจะฝ่าไปร้อนเป็นไฟ
ฟืนเป็นไฟ
จะฝ่าไป
เป็นเรื่องที่น่า
น่าอายที่มันกลายเป็นเกียร์ฉัน ก็ไม่ใช่ที่สิ่งไหนที่ขึ้นอยู่กับใครที่ใช้มัน ก็อยากให้ฉันฟูมฟายร้องไห้กับเธอ
มัน
แต่คิดดูดีแต่คือคนจะรู้ฉันจะอยู่ฉันไม่ว่าจะสูง แค่ไหนก็ไปเธอ ไม่ก็ว่าสูง หัวใจจะใจ เธอ จะหนาวเหน็บหนาวเพียงไหนจะฝ่า
ไป
จะ
ร้อนเป็นเป็นไฟ
ไฟจะฝ่าไปจะหนาวเหน็บหนาวเพียงไหนจะฝ่า
ไป
จะร้อนเป็น
เป็น
ไฟจะฝ่าไป
ไป
ลมลงแล้วก็ไม่แคล้วสิ่งหนึ่งคือฉันไม่ยอมแพ้จะฝ่าฟันแม้จะไรจะเกลียดกันฉัน ไม่รักกันไม่ วันจะแพ้